มีน้ำยากะทิปลาช่อน มีน้ำพริกโบราณ น้ำยาป่านะคะ
น้ำยาป่า
ไตปลาเขียวหวานค่ะ
ไตปลาแล้วก็เขียวหวานนะครับผม ราคาเริ่มต้นขายยังไงครับ
ก็จะมีถุงละยี่สิบสามสิบห้าสิบเป็นชุดชุดละสามสิบก็มีค่ะชุดเล็กค่ะเดียว
ครับนี่เติมแล้วนะครับตัวนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
น้ำยา น้ำพริกค่ะ น้ำพริกโบราณค่ะ
อ๋อครับผม
น้ำพริกโบราณถั่ว
มาเป็นเข่งใหญ่ๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดเช้าวัดไร่ขิงนะครับ ร้านนี้เป็นร้าน
เลือกได้เลยค่ะ
ขนมจีนแม่เฉลียวนะครับผมคนลุมนะครับร้านนี้นะครับผม ขายดีมากนะครับ
เอาถุงใส่นี้คะ
ทั้งหมดนี่คือมีกี่อย่างครับผมน้ำ น้ำยาขนมจีนตัวนี้เป็นน้ำยาขนมจีนแล้วเนาะพี่
น้ำยากะทิปลาช่อนเลยค่ะมีน้ำยา
ครับผม
น้ำพริก น้ำยาป่า ไตปลาเขียวหวานค่ะ
ครับผม
อันนั้นสามสิบบาทค่ะคุณนา
ขายดีมากนะครับท่านท่านผู้ชมนะครับ
บอสมาเทข้างในนี้ก็ได้ลูก พี่เขาถ่ายรายการกัน เลือกได้เลยค่ะ
ลูกค้าลุมนะครับท่านผู้ชมครับร้านนี้นะฮะ ทั้งหมดนี่คือมีกี่อย่างครับน้ำยา
อะไรนะคะน้ำยามีทั้งหมดห้าอย่างค่ะ
ทั้งหมดนี่คือมีกี่อย่าง มีห้าอย่างนะครับ
มีน้ำยากะทิปลาช่อน มีน้ำพริกโบราณ น้ำยาป่านะคะ
น้ำยาป่า
ไตปลาเขียวหวานค่ะ
ไตปลาแล้วก็เขียวหวานนะครับผม ราคาเริ่มต้นขายยังไงครับ
ก็จะมีถุงละยี่สิบสามสิบห้าสิบเป็นชุดชุดละสามสิบก็มีค่ะชุดเล็กค่ะเดียว
ครับผมโอ้โหครับผม
แล้วแต่ลูกค้าสั่งได้เลย
ครับผมขายดีมากครับผม
จีนเนี่ยจะเป็นขนมจีนเส้นแป้งหมักเราทำเอง
ทำเองด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
จะมีเจ้าเดียวของตลาดเลย
เจ้าเดียวตลาดวัดไร่ขิงเลยนะครับ นี่เติมแล้วนะครับตัวนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
น้ำยา น้ำพริกค่ะ น้ำพริกโบราณค่ะ
อ๋อครับผม
น้ำพริกโบราณถั่วคั่ว
น้ำพริกโบราณนะครับผมนะตัวนี้นะครับผม
หมูอะไรอ่ะ นมแล้วนมอะไรไม่รู้
คนลุมขายดีมากครับท่านผู้ชมนะครับร้านนี้นะครับ
เจ้าเดียวกันค่ะ เออขายไข่เจ้าเดียวกันนะคะ เนี่ยถุงหนาลูกนะบอสอะบอสถุงหนาเลยเนาะ ไม่ไม่ไม่เจ้าเดียวกันเรียบร้อยแล้วพี่ซื้อพี่แล้ว
ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ยี่สิบบาทนะครับ
บอสขนมจีนเก้าสิบนี่ลูกบวกเพิ่มตรงนี้
โอ้ตักกันไม่ทันเลยนะครับขายดีมากครับ
ไหนจ้าสักยี่สิบบาทค่ะคุณนา น้ำยาปลาช่อนเลยค่ะ ห้าสิบจ้ะหนู
ห้าสิบ ถุงห้าสิบบาทนะครับ
เลือกได้เลยค่ะสามสิบบาทค่ะถุงเล็กยี่สิบมีนะคะ เดี๋ยวพี่ตักให้ใหม่
ตัวนี้คือน้ำยาอย่างเดียวนี่คือไม่ไม่รวมขนมขนมจีน
ไม่ได้รวมขนมจีนค่ะ
ครับผม
แต่ถ้าเป็นชุดก็ได้แล้วแต่ลูกค้าสั่งเลย
แล้วแต่ลูกค้าสั่งนะเป็นชุดนะครับก็ได้นะครับ
เอาถุงเล็กเนาะ หยิบได้เลยจ้ะหนู
สุดยอด นี่นะฮะโอ้โห ขายดีมากครับท่านผู้ชมนะครับคนรุมนะครับ
ยี่ห้าค่ะน้ำส้มมีน้ำส้มด้วยค่ะ
ขายที่ไหนบ้างครับ
ขายอยู่หลักๆจะขายที่นี่เป็นหลักอะค่ะอาทิตย์ละหนึ่งวัน
อาทิตย์ละหนึ่งวันนะครับผม
พอดีเราขายหลายร้อยโลก็เลยขายแค่วันเดียว
อืมครับผม ขนมจีนนี่เป็นขนมจีนทำเองด้วยนะครับ
อะไรเพิ่มไหมหนูออกมาด้วยกัน สี่สิบบาทค่ะ ละมุดโบราณเลือกได้ อ่ะ เดี๋ยวแถมให้พี่หยิบเลย
ปลาช่อนขนมจีนน้ำยาปลาช่อนเลยค่ะ
ของน้าช่วยน้าขาย พี่หยิบเลยเลือกเลยเดี๋ยวแถมให้
เนื้อปลาช่อนเป็นชิ้นนะคะ
ร้านนี้ก็เป็นร้าน เจ้าเดียวในตลาด เช้าวัดไร่ขิงเลยนะครับ ขายดีมากครับ
ปลาช่อนแลเป็นชิ้นนะคะ
เป็น ขนมจีนนะครับ
เก้าสิบบาทลูก
มาเป็นเข่งใหญ่ๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ
สามสิบบาท
นี่นะฮะ ขนมจีนแม่เฉลียวนะครับผมสูตรโบราณเจ้าเก่าวัดไร่ขิงนะครับผมจำหน่ายนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า นะครับผมโทรมา ติดต่อนะครับครับผมรับจัด งานเลี้ยงแล้วก็รับออกงานนอกสถานที่ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ นี่นะร้านนี้สุดยอดเลยครับขายดีมากนะครับผมน้ำยาทั้งหมดนี่คือมี ห้าอย่างด้วยกันนะครับ
แป้งหมักทั่วไปอะครับหมักตลาดเขาเรียกเส้นตลาดอันนี้เส้นแป้งหมักที่บ้านเองครับ ถ้าแนะนำก็แนะนำนี่แต่ว่าพี่ชอบแบบไหนก็แล้วแต่พี่เลย
นี่นะฮะ
สามเสร็จแล้วลูก
ไม่ขี้กะทิกะทิ
กะทิกะทิ กะทิ เป็นไรลูก ไม่มีปัญหา
สุดยอดเลยครับ
ป้าเพี้ยนประจำ ไม่โทษใครก็ตัวเองเพี้ยนประจำ ขอบคุณค่ะ ค่ะ รับประกันความอร่อยเลยค่ะ
นี่นะฮะตัวนี้เป็นน้ำยาปลาช่อนนะครับผมหม้อใหญ่เลยนะครับ
ห่อหมกปลาช่อนขนมจีนน้ำยาปลาช่อนเลยค่ะ เจ้าเก่าเจ้าอร่อยเลยค่ะ
เจ้าเก่าเจ้าอร่อย วัดไร่ขิงนะฮะ สุดยอด นี่ก็จะทำเป็นชุดเป็นชุดไว้นะครับ
พี่จนเอาขนมจีนมายี่สิบใส่แพ็คให้ทีพี่จะให้น้องไปกิน
ราคามีตั้งแต่ยี่สิบบาทถึง ห้าสิบบาทนะครับ
มาไกล เอาเหอะพี่ให้ ร้านพี่ใจดี ดูลูกค้าก็รู้ลูกค้าเดี๋ยวแน่
ครับผม นี่ห้าสิบบาทนี่ให้เยอะมากครับถุงกระสอบใหญ่เลยนะครับ
รับอะไรดีจ๊ะ
แกงไตปลาครับ
ไตปลาค่ะ
แกงไตปลานะ ทางร้านก็มี รับจัดงานเลี้ยงแล้วก็รับออกงานนอกสถานที่ด้วยนะครับ เบอร์โทรก็ใต้คลิปนะครับ
น้ำยาก็จะเป็นประมาณสามสิบอะครับ
เลือกได้เลยค่ะน้ำพริกน้ำยา น้ำยาป่าปลาเขียวหวาน
แต่ถ้าชอบแถมก็ห้าสิบ
แม่เฉลียว นี่เจ้าของร้านนะครับผม โอเคครับแม่ เฉลียวครับผมขอบคุณมากครับผม
นี่ค่ะ
ขอฝากร้านหน่อยครับผม
ร้านขนมจีนวัดไร่ขิงค่ะ ก็ ถ้าผ่านแวะเข้ามาวันอาทิตย์นะคะ จะขายตั้งแต่หกโมงเช้าถึงประมาณสิบโมงนะคะ
เลิกน้ำแล้วมาหาเส้นได้เลยนะครับ
รับประกันความอร่อยค่ะ
ครับผม
ขายมาเกินยี่สิบปีแล้วค่ะ
ครับผมยี่สิบปีแล้วนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็รับจัดงานเลี้ยงแล้วก็ออกงานนอกสถานที่ด้วยนะครับ
ค่ะ
ขนมจีนนี่คือเป็นสูตรเราทำเองเลยเนาะ
ค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
ลูกค้าก็ยังรุมอยู่นะครับยังมาเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับผมคลิปนี้นะครับผม ช่องตะลอนถ่ายคลิปก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนร้านนี้นะครับที่ตลาดเช้าวัดไร่ขิงนะครับผม